นะครับสำหรับในการ สมัครการในการลงนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดครั้งนี้นะครับก็มีสโลแกนว่ารวมพลังร่วมสร้างสุขนะครับ รวมนี่หมายถึงว่ารวมชาวสงขลาให้เป็นหนึ่งนะครับ พลังก็คือพลังความร่วมมือที่เข้มแข็งนะครับ ร่วมก็คือร่วม พัฒนาอย่างมีทิศทางนะครับแล้วก็สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วก็สุขคือสุขอย่างทั่วหน้า นะครับอันนี้ก็คือ สโลแกนและก็แนวในการทำงานของผมเนี่ยก็คือรวมพลังทุกกลุ่มทุก สาขานะครับทุกเครือข่ายทุกองค์กรมาร่วมกันพัฒนาสงขลา บ้านเรานะครับให้ มีความให้มันพัฒนาให้มันก้าวหน้า ไปมากกว่านี้เพราะว่าดูแล้วสงขลาของเรามันยังมีศักยภาพที่จะพัฒนาได้อีกเยอะนะครับแต่ก็ยังขาดการ ร่วมคิด ร่วมทำนะครับทั้งภาครัฐทั้งภาคเอกชนและก็ ท้องถิ่น นะครับ ของผมสำหรับในเรื่องการ นโยบายหลักๆนะครับ เอาเรื่องทางด้านเศรษฐกิจนะครับก็ ตอนนี้ก็สนับสนุนการท่องเที่ยวนะครับมีนโยบาย1อำเภอ1แหล่งท่องเที่ยว นะครับ นโยบายด้าน กีฬาก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเหมือนกันนะครับ1อำเภอ1สนามกีฬามาตรฐานแล้วก็การจัดแข่งขันกีฬาก็จะมี อีเวนต์ในการจัดแข่งขันไม่ว่า ระดับอำเภอระดับจังหวัดหรือระดับประเทศนะครับอาจจะเป็นระดับนานาชาติตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่า กีฬา สงขลาเราเนี่ยมันเป็น จุดศูนย์กลางภาคใต้เรามีความพร้อมนะในการเดินทางและก็ สนามกีฬาต่างๆนะครับเราก็มีความพร้อมได้มาตรฐานไม่ว่าจะแข่งขันในระดับประเทศหรือนานาชาติเราก็มี ความพร้อมนะครับอันหนึ่งกัน ต่อไปก็เรื่องการ ค้าขายนะครับค้าขายนี่เราก็จะจัด พื้นที่นะครับให้แก่ผู้ประกอบการหรือชาวบ้านมีพื้นที่ได้ค้าขายได้มากขึ้นนะครับ ตัวเมืองหาดใหญ่นะครับซึ่งซบเซามาจากการ โรค โควิดระบาดของโควิดตรงนี้ต้องกระตุ้นกันทันทีนะครับเพื่อที่จะให้ เกิดเม็ดเงินมากระจายในหาดใหญ่นะครับอาจจะจัดงานเป็นอีเวนต์ต่างๆนะครับจัดอีเวนต์ หลายๆอีเวนต์นะครับไม่ว่าเรื่องเทศกาลการท่องเที่ยวตาม เทศกาลต่างๆไม่ว่าสงกรานต์ตรุษจีนหรืออาจจะจัดอีเวนต์นานาชาตินะครับเพื่อที่จะกระตุ้นให้คนเนี่ยเข้ามาพักมาชิมมาช็อปในสงขลาในหาดใหญ่ผู้ประกอบการโรงแรมร้านค้านะครับอาจจะจัดโปรโมชั่นพิเศษ ลดแลกแจกแถมนะครับชักชวนคนให้เข้ามา สัมมนามาอบรม ที่สงขลาที่หาดใหญ่เพราะเรามีความพร้อมที่จริง สงขลาเราก็เป็น MICE City เมืองที่เรามีความพร้อมอยู่แล้วไม่ว่าการประชุมนานาชาติหรือการประชุม ภายในประเทศของภาค ราชการภาคเอกชนเรามีความพร้อมที่จะจัดนิทรรศการต่างๆนะครับตรงนี้นะครับ อบจ.ก็ต้อง สนับสนุนในการประชาสัมพันธ์ ร่วมกับภาคเอกชนนะครับเพื่อที่จะ กระตุ้นนะครับให้หน่วยงานต่างๆให้ประชาชนเนี่ยเข้ามา ใช้บริการต่างๆของสงขลาของหาดใหญ่ที่เรามีความพร้อมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ในด้านคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะครับ ผม มีนโยบายที่จะให้สงขลาของเรานี่เป็นเมือง สะอาดนะครับเมืองสะอาดเมืองน่าอยู่นะครับมีนโยบายในการจัดทำระบบบำบัดน้ำเสียในเทศบาลต่างๆมีนโยบายในการลดขยะในการแยกขยะนะครับเพื่อที่จะให้ขยะซึ่งที่จริงแล้ว ขยะเนี่ยถ้าเราแยกได้มันก็มีมูลค่าทั้งนั้นนะครับ เคยไป ประเทศญี่ปุ่นนะครับประเทศญี่ปุ่นถือว่าเป็นประเทศที่สะอาดที่สุดนะครับเขานี่มีวินัย ขยะเนี่ยเขา ประชากรเยอะแต่บ้านเมืองเขาสะอาดมากเพราะเขาคัดแยกขยะกันจริงๆตรงนี้ต้องมีการรณรงค์นะครับให้สร้างวินัยนะครับให้คน รู้จัก คัดแยกขยะทั้งในบ้านในครัวเรือนในชุมชนในสถานที่ต่างๆก็จะทำให้สงขลาเราเนี่ยเป็นเมืองสะอาดเมืองน่าอยู่แล้วก็เป็นเมืองน่าเที่ยว นะครับ อีกอันหนึ่งนะครับในด้านเศรษฐกิจ ด้านส่งเสริม ภาคเกษตรนะครับ เกษตรปัจจุบันเนี่ยเกษตรปัจจุบันนะครับ ลูกหลานของเกษตรกรเนี่ยไม่ค่อยได้กลับไปอยู่ที่บ้านนะครับ เข้าไปเรียนหนังสือแล้วก็ไม่กลับบ้านนะครับ ตรงนี้นะครับทาง นโยบายของผมจะส่งเสริม1ฟาร์ม1ตำบลนะครับ การทำเกษตรต้อง เป็น เกษตรยุคใหม่ก็คือเป็น smart farmer ซึ่งตอนนี้กระทรวงเกษตรนะครับ ให้การสนับสนุนอยู่แล้วเรื่อง smart farmer เพียงแต่อบจ.เข้าไป ส่งเสริมสนับสนุนให้มัน ขยายมากขึ้นนะครับ การทำเกษตรในปัจจุบันเนี่ยนะครับมันไม่จำเป็นต้องใช้แรงงานเยอะนะครับเพราะเราใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย นะครับใช้เทคโนโลยีต่างๆเข้ามาช่วย อย่างเช่นการให้น้ำเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราสามารถที่จะใช้แอปพลิเคชันเนี่ย ตั้งโปรแกรมเราจะให้น้ำวันละกี่เวลาก็ได้ เราอยู่ที่ไหนเราอยู่ในห้องประชุมเนี่ยเราสามารถ ดูได้เลยว่าเรา แปลงของเราหรือว่าโรงเรือนของเราเนี่ยให้น้ำนี่อย่างเพราะมีแอปพลิเคชันเราแค่ ตั้งเวลาไว้ว่าไอ้น้ำไอ้พืชผักหรือ แปลงของเราเนี่ยจะให้น้ำวันละกี่เวลาก็สามารถที่จะให้น้ำได้แล้วนะครับตรงนี้แล้วก็ การ ให้ปุ๋ยการ ดูแลคุณภาพนะครับตรงนี้ก็เราก็ใช้นวัตกรรมต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วยได้นะครับ ผลผลิตที่ออกมาก็จะมีคุณภาพ ก็สามารถที่จะ หา ลูกค้ามา รับผลผลิตได้อย่างการขายผลผลิตก็ใช้อีคอมเมิร์ซเข้ามาช่วย นะครับปัจจุบันเกษตรกรส่วนมากนะครับก็ใช้การค้าออนไลน์กันแล้วตรงนี้มันเป็นนโยบายหนึ่งนะครับที่จะสนับสนุน Smart Farmer แล้วก็สนับสนุนอีคอมเมิร์ซด้วยในการค้าขายของ เกษตรกรและก็ผู้ประกอบการสินค้าเกษตรนะครับ จะสนับสนุนในการส่งเสริมการต่อยอดด้วยนะครับการต่อยอด การแปรรูปนะครับการแปรรูปผลผลิตนะครับเพื่อที่จะสร้างมูลค่าให้มากขึ้นนะครับเป็นอัตลักษณ์เป็นเอกลักษณ์ของในแต่ละพื้นที่นะครับตรงนี้ก็เหมือนก็คล้ายๆกับคือสินค้าโอท็อปของแต่ละที่ นะครับอันนี้ก็เป็นการสนับสนุนการส่งเสริมนะครับทั้งภาคผู้ประกอบการภาคการเกษตรนะครับแล้วก็ผู้ประกอบการในพื้นที่เกษตรนะครับที่ นโยบายอันหนึ่งก็คือส่งเสริมการท่องเที่ยวในเชิงเกษตรด้วย นะครับคือเกษตรกรนี่ไม่จำเป็นว่าต้องมาขายผลผลิต ตรงนี้อย่างเดียวในแปลงเกษตรกรเนี่ยสามารถจะส่งเสริมให้ นักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวชมเข้าไปพักได้ด้วยเพราะในปัจจุบันคนก็เริ่มเบื่อในเมืองเหมือนกันนะครับเขาก็อยากจะมาพักในเมืองแต่กลางวันอาจจะไปเที่ยวใน บ้านนอกในต่างจังหวัดไปหาธรรมชาตินะครับ ตรงนี้จะส่งเสริมให้พื้นที่เกษตรเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนเป็นแหล่งท่องเที่ยวในเชิงการเกษตร ด้วยนะครับสำหรับในตัวเมืองหาดใหญ่ ปัญหาหนึ่งก็คือปัญหาในเรื่องของการจราจร นะครับซึ่งก็เป็นปัญหาหลักของเมืองหาดใหญ่เพราะเรามีถนน ความกว้างของถนนจำกัดแต่ถ้านักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะตรงนี้จะเป็นปัญหาหลักนะครับใครที่มาหาดใหญ่ส่วนมากนะครับขับรถ วนเวียนหาที่จอดนี่บางทีรอบเดียวยังหาไม่ค่อยได้โดยเฉพาะแถวสันติสุขแถว GimYong นะครับ ตรงนี้นะครับมีนโยบายที่จะ จัดหาที่จอดรถเพิ่มนะครับซึ่งที่จอดรถเพิ่มในปัจจุบัน มันก็มีน้อยแต่ว่าดูแล้วหาดใหญ่ยังมีพื้นที่ว่างเปล่าอยู่เยอะนะครับพื้นที่ว่างเปล่าแบบนี้สามารถที่จะไปเจรจากับเจ้าของที่ดินให้ปรับพื้นที่ว่างเปล่าที่ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์เนี่ยเป็นที่จอดรถได้นะครับอบจ.อาจจะไปเช่าหรือให้เจ้าของเขาดำเนินการเองก็ได้ตรงนี้ก็จะมีที่จอดรถได้ มากพอสมควรที่จะแก้ปัญหาการจราจรได้นะครับในตัวเมืองหาดใหญ่ รถรางรถไฟฟ้าโมโนเรลก็ นายกอบจ.ท่านก่อนท่านก็ได้ ศึกษาเอาไว้แล้วนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยมันยังอยู่ในขั้นตอน ที่นำเสนอการ พิจารณาเรื่อง สิ่งแวดล้อมหรืออะไรสักอย่างยังไม่เรียบร้อยถ้าโครงการนี้ผ่านการพิจารณา สิ่งแวดล้อมเรียบร้อยนะครับอบจ.ก็จะผลักดันต่อในการเสนอคณะรัฐมนตรีนะครับเพื่อที่จะให้เกิดการขนส่งระบบรางขึ้นซึ่งเป็นโมโนเรลนะครับแต่การลงทุนนี่ค่อนข้างงบประมาณค่อนข้างสูงประมาณสัก10,000 กว่าล้านแต่ตรงนี้ไม่ใช่มีปัญหาตอนเสนอครม.เราก็ใช้วิธีรัฐร่วมเอกชนหรือ PPP นะครับ Public Private นะครับตรงนี้นะครับ PPP มาร่วมทุนกันระหว่างภาครัฐเอกชน ก็สามารถถ้าตรงนี้ทำเสร็จนะหาดใหญ่เนี่ยการจราจรการใช้รถก็น่าจะ ผ่อนคลายขึ้นนะครับแต่ในระหว่างการก่อสร้างนี่อาจจะมีปัญหาการจราจรได้แต่มันก็อยู่ ที่บริษัทผู้รับจ้างเนี่ยผู้มาเข้ามาทำเนี่ย วางแผนในการก่อสร้างนะครับถ้าวางแผนดีการจราจรก็อาจจะมีปัญหาน้อยหรืออาจจะมีปัญหาแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งแค่ประมาณสัก1 ปีนะครับผมเห็นที่กรุงเทพไม่ว่าถนนจรัญสนิทวงศ์ถนน แจ้งวัฒนะถนนติวานนท์ซึ่งเขาสร้างรถไฟรางคู่ใช้รถสร้าง ระบบรางมันก็มีปัญหาอยู่ช่วงหนึ่งนะครับแต่การทำงานส่วนมากก็จะวางแผนการทำงานในช่วงกลางคืนนะครับในช่วงที่ คนสัญจรน้อยนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามาทำตรงนี้ผมก็เรียนพี่น้องชาวหาดใหญ่ว่าตรงนี้ ไม่ต้องไปกังวลว่าถ้ามาสร้างตรงนี้แล้วจะทำให้เกิดปัญหาการจราจรนะครับเพราะนี่มันผู้รับจ้างเขาวางแผนในการปฏิบัติงานได้นะครับ อีกอันหนึ่งในระบบโลจิสติกในการระบบขนส่งนะครับ ระบบโครงสร้างพื้นฐานโครงสร้างพื้นฐานนะครับปัจจุบันถนนอบจ.ก็ยังมีถนนที่ยังไม่ได้ลาดยางเยอะนะครับโดยเฉพาะในชนบทนะครับแล้วก็มีถนนที่อบจ.ทำไปแล้วนะครับ ชำรุดนะครับตรงนี้นะครับ จะมีนโยบายที่จะหนึ่ง ให้ถนนปลอดฝุ่นตรงไหนที่ยังไม่ลาดยางก็จะลาดยางเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้สัญจรไปมาได้มากขึ้นได้สะดวกรวดเร็วขึ้นนะครับ มีการจัดตั้งอบจ.ส่วนหน้านะครับปัจจุบันอบจ.นี่เรามีแค่ ศูนย์กลางอยู่ที่สงขลานะครับเราจะไปตั้งอบจ.ส่วนหน้าอีก3ที่เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนในการใช้บริการของอบจ.นะครับเพื่อที่จะให้ประชาชนเข้าถึงอบจ.ได้มากขึ้นแล้วก็ รวดเร็วนะครับอีกปัญหาหนึ่งนะครับเรื่องน้ำท่วมน้ำแล้งนะครับ น้ำเสียนะครับเรื่องน้ำท่วมนี่เมืองหาดใหญ่ก็เป็นเมืองหนึ่งนะครับที่ เศรษฐกิจ ถดถอยนะครับจากน้ำท่วม10ปีครั้ง10ปีครั้งนะครับแต่ปัจจุบันนี้นะครับกรมชลประทานก็ ดำเนินการขยายคลองร.1ไปแล้วซึ่งผมเชื่อมั่นว่าเมื่อขยายคลองร.1ไปแล้วเนี่ยปัญหาน้ำท่วมเมืองหาดใหญ่ จะไม่มีนะครับเพราะว่า คลองร.1เดิมมันระบายน้ำได้ประมาณ400ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับเพราะเขาคำนวณปริมาณน้ำในรอบ25ปีนะครับแต่ปัจจุบันที่กำลังทำอยู่นี่ คำนวณปริมาณน้ำที่ผ่านคลองในรอบ75ปีนะครับปริมาณน้ำจากเดิมระบายได้400ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีก็กลายเป็น 1,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแล้วก็คลองอุตภเปาเดิมก็ระบายได้ประมาณ400ถ้าสองคลองนี้รวมกันก็ประมาณ 1,400 1,600 เกือบ 2,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งก็สามารถที่จะรองรับน้ำฝนที่ตกในรอบไม่ต่ำกว่า75ปีได้เพราะฉะนั้นเรื่องปัญหาอุทกภัยที่จะเกิดในเมืองหาดใหญ่นะครับ ผมคาดว่าแทบจะไม่มีนะครับถ้าบริหารจัดการ ดีๆในเรื่องของการเปิดประตูระบายนะครับและในตัวเมืองหาดใหญ่นะครับ ถ้าฝนตกในตัวเมืองหาดใหญ่วันหนึ่งประมาณ300ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีอาจจะมีน้ำท่วมขังอยู่ว่าเทศบาลนครหาดใหญ่เนี่ย ต้องนะครับต้องดูอุปกรณ์หรือว่าเครื่องมือในการระบายน้ำนี่ต้องมีความพร้อมเรื่องคูเรื่องท่อระบายต่างๆต้องไม่อุดตัน สถานีสูบน้ำต้องทำงานได้นะครับเหมือนกทมที่น้ำท่วมก็คือหนึ่งการระบายน้ำมันไม่ทันสถานีสูบน้ำไม่ทำงานตรงนี้ถ้าของหาดใหญ่ถ้าฝนตกในพื้นที่เฉพาะในเขตเทศบาลถ้า สถานีสูบน้ำอุปกรณ์ต่างๆทำงานตรงนี้ก็ การปัญหาที่จะน้ำท่วมขังนี่คงจะน้อยลงนะครับแต่น้ำจากสะเดาที่ลงมาจากคลองแงที่ลงมาตรงนี้ เรื่องเข้ามาท่วมในเขตเทศบาลคงไม่มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมของหาดใหญ่นะครับหาดใหญ่มีปัญหาอย่างเดียวคือเรื่องน้ำเสียแต่น้ำเสียตอนนี้ก็ เขาก็มีบำบัดน้ำเสียอยู่แล้วแต่รอบนอกเทศบาลต่างๆเทศบาลควนลังเทศบาลคอหงตรงนี้นะครับก็นโยบายก็จะ ส่งเสริมสนับสนุนให้มีในเรื่องของ ระบบบำบัดน้ำเสียด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในนโยบายในส่วนของผมนะครับด้านเศรษฐกิจก็สนับสนุนการค้าการขายอีเวนต์นะครับการจัดอีเวนต์ต่างๆการจัดกีฬาเรื่องคุณภาพชีวิตก็ดูแลเรื่องน้ำท่วมน้ำแล้งเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องน้ำเสียเรื่องการจราจรนะครับ อีกอันหนึ่งที่ ส่งเสริมการท่องเที่ยวผมลืมนำเสนอไปนะครับวันก่อนก็มีผู้เสนอให้สร้างหอชมเมืองในเมืองหาดใหญ่นะครับหาดใหญ่เมืองหลักๆเมืองหลักบางเมืองก็มีหอชมเมืองแล้วหาดใหญ่ยังไม่มีหอชมเมืองนะครับตรงนี้นะครับอบจ.ในทีมของผมก็มีนโยบายที่สนับสนุนให้มีการสร้างหอชมเมืองหาดใหญ่ด้วยแล้วก็เขาคอหงนะครับ ก็จะไปสร้างสกายวอล์กเพื่อสนับสนุนส่งเสริมการท่องเที่ยวของเมืองหาดใหญ่ขึ้นด้วยครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับ